อยากให้คุณหุยแบบแชร์ว่าเราได้ไปส่งออกหรือนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับจีนเยอะอะไรที่แบบรู้สึกทึ่งมากคนไทยต้องไม่รู้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยส่วนใหญ่คนไทยก็จะมีความรู้สึกบอกคนจีนทำไม ห้าว
อืม
ทำไมแข็งโทษนะไม่ค่อยมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆอ่ะคนจีนนะ
อืม
nice นะคนจีนดีๆคนจีนที่สุภาพยิ่งกว่าเราอีกเช่นเวลาเขาดูแลเราเวลาเราเป็นแขกเขาเนี่ยเขาดูแลเราเนี่ยคือเขาให้เรานั่งก่อนเลยแล้วมันมี ธรรมเนียมของนักธุรกิจคนจีนอยู่เยอะพอสมควรนะเช่นเวลาเราไปนั่งโต๊ะทานอาหารร่วมกับเขาเนี่ยเขาให้เกียรติเราเขาต้องมีการแบบขอบคุณเราหรือว่าให้ความเคารพเราชนแก้วกับเราด้วยคำพูดแบบดีๆแล้วก็จะมีมารยาทว่าใครควรต้องทำคนที่1คนที่2คนที่3
อืม มีเรียงลำดับด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตาม seniority ถ้าเราเป็นแขกเขาจะมาชนให้เราก่อนคนนู้นคนนี้ก็มาชนให้เรานะคะมา greeting เราแล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับไป greeting เขายังไงด้วยคำพูดแบบไหนเป็นเรื่องที่แบบประทับใจนะคะแล้วก็เวลานั่งประชุมเนี่ยเขาจะจัด priority จัดความสำคัญของเราว่าเราอ่ะจะต้องนั่งตรงจุดไหนถูก fix เอาไว้เรียบร้อยก่อนที่เราจะมีการประชุม meeting กัน
อืม
ว่าคุณจะต้องนั่งตรงจุดไหนแล้วเขาตามมารยาททางสังคมนี่เขาจะรู้เลยว่าคุณอ่ะควรนั่งตรงไหนถ้าคุณเป็นคนสำคัญตำแหน่งที่คุณนั่งคุณควรต้องนั่งตรงนี้แล้วเราก็จะไปดูว่าชื่อเรามันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ซึ่งถ้าเราเป็นแขกเรารู้เลยว่าเราจะต้องนั่งตรงกลางแล้วประธานของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นรัฐบาลเงี้ยเขานั่งยังไงตรงข้ามกับเราแล้วเขามีซ้ายขวาตามตำแหน่งความสำคัญทุกอย่างมันต้องถูก fix กำหนดไว้ล่วงหน้าเลยว่าฝั่งคุณน่ะมีกี่คนที่มาแล้วมีตำแหน่งอะไรบ้างเขาก็จะให้เกียรติเราเต็มที่ให้เกียรติเรามากๆเลยเวลาการพูดคุยหรือว่าการปรึกษาหารืออะไรต่างๆเนี่ยเปิดกว้างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่แบบประทับใจคนไทยบางคนก็อาจจะไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนแต่ว่าถ้าเราไปเป็นแขกเขาเนี่ยเวลาเขาดูแลเราดีมาก
อืม อืม ค่ะ อืมตรงนั้น อืมค่ะ อืม
แล้วเขา take care เราดีแบบที่เราได้ยินได้ฟังมา
เหมือน
มันไม่ใช่แบบนี้นี่ทำไมทุกอย่างดีหมดและภาษาที่เขาใช้สละสลวยนะแล้วก็กิริยามารยาทการพูดคุยอะไรต่างๆนี่ทุกอย่างดีหมดเลยที่หุยไปติดต่อกับทางจีนมานี่คือหุยติดต่อนักธุรกิจระดับสูงติดต่อกับรัฐบาลหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างนี่คือเป็นอะไรที่แบบน่าจดจำอ่ะการที่เขาให้เกียรติเราขนาดนี้เนี่ยกับสิ่งที่เราพูดคุยกับเขา
อืม อืม อืม
connection ที่มันแนบแน่นสนิทอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยสร้างโอกาสที่ทำให้รัฐบาลจีนนะคะเมื่อช่วงก่อนโควิดนะคะก็ให้พื้นที่หุยมา 3,000 กว่าตารางเมตรอะ
โอ้โฮ
เพื่อที่จะให้ไปสร้างไทยพาวิเลียนที่จีนนะคะแต่เผอิญมาติดเรื่องโควิดเนี่ยค่ะก็เลยทำให้โครงการถูกระงับไป
อืม อืม
ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความดีของเราที่เป็นจิตอาสาได้ช่วย SME เขาด้วยแล้วก็ไล่อีกอย่างหลายๆอย่างนะซึ่งทำให้เขาก็ประทับใจเราด้วยแล้วก็เลยสร้างโอกาสแบบนี้
อยากจะแบบติดตามเรื่องแบบนี้อีกนะคะกับคุณหุยติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ ติดต่อได้ที่ช่อง HuiChina นะคะแล้วก็หุยก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้นี่นะคะอยู่เรื่อยๆนะคะก็เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะก็อยากให้กด follow กด subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หุยค่ะ